มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สามสิงหาคม เวลาหนึ่งนาฬิกา เป๊กผลิตโชค นักร้องชื่อดังวัย สี่สิบ ปี ถูกนายชุติเทพ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อาชีพไรเดอร์ ทำร้ายร่างกายบริเวณคาง ภายในปั๊มน้ำมันย่านรามคำแหงกรุงเทพ ได้รับบาดเจ็บ โดยเหตุการณ์เริ่มจากการที่เป๊กมีพฤติกรรมผิดปกติ เดินลำพังกลางถนน ยกไม้ยกมือคล้ายคนเมา ก่อนวิ่งไปเกาะหน้ารถกระบะคันหนึ่ง จนเป็นการเกิดเหตุชุลมุนนำไปสู่การถูกทำร้าย จากกล้องวงจรปิดพบว่าเป๊กมีอาการโวยวาย พูดจาไม่รู้เรื่องคล้ายคนมึนเมา และมีลักษณะวิ่งเข้ากอดคนขับรถกระบะ ขณะคนในปั๊มยืนดูเหตุการณ์ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์ จรัสชัยศรี ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช มสววิเคราะห์พฤติกรรมของเป๊กว่ามีลักษณะคล้ายคลุ้มคลั่ง ซึ่งอาจจะเกิดจากสองสาเหตุหลักก็คือ การใช้แอลกอฮอล์ร่วมกับยารักษาหรือสารกระตุ้นเช่น ยาเสพติด ซึ่งอาจทำให้ฤทธิ์ของยาออกมากขึ้น ห้าถึงสิบ เท่า ส่งผลให้ควบคุมตัวเองไม่ได้ ปัญหาสุขภาพจิตเช่น โรคซึมเศร้า หรือไบโพล่า ที่เมื่อเจอปัจจัยกระตุ้นเช่นแอลกอฮอล์ อาจทำให้พฤติกรรมเปลี่ยนกระทันหัน บางคนอาจมีอาการหูแว่วหรือว่าหวาดระแวงร่วมด้วย แพทย์ระบุเพิ่มเติมว่าแอลกอฮอล์จะลดระดับลงทุกหนึ่งชั่วโมงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ส่วนสารเสพติดจะตรวจพบในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังใช้ หากตรวจช้าอาจกระทบต่อผลวิเคราะห์ จึงจำเป็นต้องมีการตรวจหาเลือดหาสารเสพติดและแอลกอฮอล์ และตรวจสุขภาพจิตเพื่อระบุสาเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับเป๊ก หมอนิติเวชวิเคราะห์พฤติกรรมเป๊ก อาการคล้ายคลุ้มคลั่ง เกิดจากอะไรกันแน่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ